สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนเปิดวิดีโอมาก็เจอมะเขือเทศเจอแตงกวานะคะวันนี้เราล้างผักแต่เช้าเลยล้างผักผลไม้นะมีองุ่นดำองุ่นเขียวด้วยนะคะล้างผักผลไม้เสร็จเรียบร้อยมาดูกันนะคะวันนี้เราจะเตรียมอะไรกันเอ่ยนะคะนี่ก็คือแฮมต่างๆนะนานาชนิดเลยโอ้เพิ่งไปช้อปปิ้งมาเมื่อวานนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่เทศกาลการสังสรรค์วันอีสเตอร์นะคะวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันแรกที่เราสังสรรค์ช่วงเทศกาลอีสเตอร์กันนะคะโอก็ได้ทำการเตรียมอาหารเช้าสำหรับครอบครัวนะแฮมที่เราเห็นเมื่อกี้นะโอมาจัดใส่จานขนาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะก็คือแฮมหลากหลายชนิดนะคะโอมาวางรวมกันในจานใหญ่แล้วก็ประดับด้วยมะเขือเทศนะคะแล้วก็มีปาปริก้าหั่นด้วยนะคะและผักที่เราล้างเมื่อกี้นะคะก็คือมี radish นะมีแตงกวานะคะ มีโคราบี้นะคะแล้วก็มีปาปริก้านะคะหรือว่าพริกหยวกหวานนั่นเองนะเตรียมใส่แล้วเรียบร้อยแล้วก็มีกุ้งนะคะที่เป็นเหมือนอารมณ์สลัดกุ้งนะคะแล้วก็สลัดแฮมด้วยเขาจะทานคู่กับขนมปังนะคะนี่ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่โอจัดเสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราเราจะนำชีสมาวางด้วยนะคะแล้วก็มีแซลมอนรมควันด้วยนะคะแซลมอนรมควันนี้ก็คือสุกแล้วเรียบร้อยนะก็ทานคู่กับมัสตาร์ดหวานนั่นเองนะคะเสร็จไปแล้วเปราะหนึ่งนะคะนั่นก็คือในส่วนของแฮมแล้วก็ผักผลไม้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนต่อมาโอเตรียมอะไรกันนะคะทุกคน และของที่เราจะนำมาทานคู่กับแฮมนะคะนั่นก็คือขนมปังนะคะคนที่นี่ชอบทานขนมปังมากๆเลยนะคะวันนี้โออบขนมปังนะคะแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะนำออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะแล้วก็นำมาอบเองนะคะปีนี้เราอบเองนะคะบางบ้านอาจจะไปซื้อที่ร้านเบเกอรี่เลยนะคะไปซื้อสดๆมาแต่ปีนี้ครอบครัวเราจะอบเองนะคะก็ซื้อขนมปังที่เป็นก้อนๆนะมาแช่แข็งไว้นะคะแล้วก็พอถึงเวลาที่จะทานนะคะเราก็นำมาอบเองนะใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีนะคะก็ออกมาแบบนี้ได้สองตะกร้าใหญ่ๆเลยนะวันนี้หอมกรุ่นร้อนๆจากเตาเลยนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะเป็นสีสันแห่งเทศกาลอีสเตอร์นะคะนั่นก็คือไข่นะเอาต้มไข่ด้วยนะคะต้มหกฟองนะทานร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะเราก็นำมาจัดโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยนะพร้อมที่จะทานแล้วทุกคนหิวมากๆเลยนะคะ นี่นะเห็นไหมคะทุกคนเยอะแยะเลยมีทั้งขนมปังนะมีองุ่นแล้วก็ใส่จานไว้แล้วเรียบร้อยนะมีไข่หลากหลายสีสันนะมีผักผลไม้มีเนยนะคะไข่ที่ต้มเราก็เอาน้องกุ๊กไก่ที่เป็นเหมือนอารมณ์ผ้าถักบ้านเรานะเขาก็นำมาครอบด้วยนะคะนี่ก็มีแตงกวาดองด้วยนะมีมีแยมมีน้ำผึ้งด้วยนี่นะคะที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือไก่กระตากกระตากนะมาครอบไข่ไว้อย่างนี้นะเป็นเทศกาลของเขานะเราก็จะทานคู่กับชาร้อนๆนะตอนเช้านี่ก็คือไข่นะหลากสีสันเป็นไข่ต้มแล้วนะที่เขาไประบายสีนะทุกคนพร้อมแล้วสำหรับมื้อเช้าวันนี้นะเช้ากับเที่ยงรวมกันเลยมาทานด้วยกันนะคะทุกคนเริ่มด้วยขนมปังก้อนนี้นะคะ วิธีการทานขนมปังของคนที่นี่นะคะก็ขนมปังเป็นก้อนๆเราก็หั่นแบ่งครึ่งมานะคะแล้วก็ทาด้วยเนยนะคะแล้วก็วางแฮมชนิดต่างๆที่เราชอบนะคะเราสามารถเลือกได้เลยทีละชิ้นสองชิ้นก็ปังโปะลงไปได้เลยนะแล้วก็ทานคู่กับผักผลไม้ได้เลยนะใครที่ไม่ทานเนยนะก็แค่หั่นขนมปังเสร็จแล้วก็สามารถเลือกแฮมชนิดต่างๆวางได้เลยกินกับผักผลไม้ได้ตามชอบเหมือนกันนะคะในส่วนของชีสเหมือนกันนะใครชอบทาเนยก็ทาเนยก่อนแล้วค่อยวางด้วยชีสลงไปนะทานคู่กับผลไม้ก็ได้นะทานกับผักก็ได้อร่อยทุกแบบเลยนะคะ เราก็ได้รู้ความหมายของเทศกาลอีสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็มานั่งทานข้าวเป็นเพื่อนโอนะทุกคนมากินขนมปังด้วยกันต่อนะคะทุกคนอาหารเต็มโต๊ะเลยแฮมเต็มโต๊ะเต็มจานเลยนะ เราต้องทานให้หมดนะ ทุกคนนะ อาหารเยอะแยะเลยมาทานด้วยกันนะทุกคน เพราะว่าอีกสักหน่อยทานข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันต่อ ช่วงเวลาที่เราทานข้าวนั่นก็คือเป็นช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะ นั่นก็คือเราทานอาหารเช้ากับเที่ยงรวมกันเป็นมื้อเดียวกันไปเลยนะ หรือที่เรียกกันว่า brunch นั่นเองนะคะ เราทานรวมกันไปเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะไม่ทั้งหมดนะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทานเป็นอาหารเช้าที่รวมเที่ยงไปเลยทีเดียวเป็นมื้อใหญ่ๆไปเลยนะคะ โอ้หมายถึงแค่บางครอบครัวนะคะ พอทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเดินเล่นนะคะ หรือไม่ก็ทำกิจกรรมนอกบ้านไปเดินเล่นสูดอากาศกัน หรือไม่ก็เล่นกันในครอบครัวในบ้านนะคะ เสร็จแล้วบ่ายๆสักหน่อยก็มานั่งทานจิบชาจิบกาแฟทานขนมปังกันต่อทานขนมกันต่ออีก เป็นของหวานกันต่ออีกนะคะ ก็คืออ่าคิดๆไปแล้วก็คือทานทั้งวันเลยกินทั้งวันเลยนะเป็นเทศกาลแห่งการกินจริงๆนะทุกคนเฉลิมฉลองจริงๆนะคะ มื้อแรกยังไม่จบเลยนะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องทานอีกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาทานพร้อมๆกันนะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ มาช่วยกันกินนะ จะได้หมดโต๊ะหมดจานเร็วๆนะทุกคน ตอนนี้เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาชมการสังสรรค์เทศกาลอีสเตอร์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลย ขอบคุณทุกคนที่มาชมการสังสรรค์ด้วยกัน แล้วก็มาชมความหมายของวันอีสเตอร์ด้วยกัน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ